ส่วนผสมของเค้กช็อกโกแลตลาวาก็ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำเนยกับดาร์กช็อกโกแลตมาผสมกัน โดยนำเข้าไมโครเวฟนะคะ ใช้ระยะเวลา 30 วินาที จากนั้นก็นำออกมาแล้วก็คนแล้วก็ให้มันละลายให้เข้ากันค่ะพอจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่อิลิทริทอลลงไป 2 ช้อนชา แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไป 1 ฟอง ตามด้วยกลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา แล้วก็ตามต่อด้วยแป้งแอลมอนด์หรือว่าผงแอลมอนด์ 2 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทาเนยลงบนภาชนะที่จะนำไปอบค่ะ หลังจากนั้นก็เทส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงบนภาชนะนั้น แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟเลย ใช้ระยะเวลาเริ่มแรกนะคะ ก็ 30 วินาทีก่อน เพื่อจะดูว่ามันลาวาหรือไม่ เอ๊ะ ได้หรือยังนะ ยังไม่ได้ที่ค่ะ ยังไม่ลาวาสมใจ ต้องขออีก 30 วินาทีแล้วกันนะเริ่มเลย 30 วินาทีได้หรือยังนะ โอ้โห ได้แล้วค่ะ ลาวาสมใจเลยเป็นยังไงกันบ้างคะ หากจะให้ดูสวยงามนะคะ เราก็โรยอิลิทริทอลลงไปด้วยก็ได้ แต่งหน้าให้มันสวยๆ เรียบร้อยแล้ว น่ากินใช่ไหมล่ะ